ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ก็วันนี้สิ้นเดือนนะครับ สามสิบ กันยาหกเจ็ดนะครับ ตอนนี้ สิบโมงสามสิบหกนาทีก็เช่นเคยครับ มาสรุปผลนะครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วก็มาอัปเดตในเรื่องของราคาล่าสุดของ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจประจำค่ำคืนวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ ดูคอนเทนต์ใหม่ <laughs> นั่งข้างนั่งข้างบอร์ดในแบบฉบับบอลล่อซื้อนะครับ เมื่อวานนี้ช่วงเช้าเนี่ยเราวิเคราะห์กันไป สิบสอง ตัวนะครับ ก็ปรากฏว่ามันมาทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ไม่มา สี่ ตัวนะครับ ไม่มา สี่ ตัวนะครับ ก็มีอะไรกันบ้างนะครับ อิปสวิชทาวน์นะครับ ก็เข้าวินนะครับ เสมอกับวิลล่า สองสอง นะครับ แมนยูไม่ต้องพูดถึงครับ ไปพร้อมเทนฮากแน่ๆครับ ผมว่านะ แมนยูเนี่ยเละคาโอแทฟฟอร์ดครับ ศูนย์ประตูต่อสามนะครับ อ่า แมนยูเราก็มาใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่แมนยูมา สเปอร์นะครับ ให้อยู่สเปอร์เมื่อวานนี้ ให้อยู่ตัวรองนะครับ เออ ในเกาโช นะครับ ในเกาโชเนี่ยเป็น ทัศนะด้วยนะครับ ก็คือให้อยู่ลาซิโอครับ ลาซิโอก็มาจนได้ครับ สามสอง ครับ โตริโน่รองจากฝูงก็ ต้องพ่ายแพ้แล้วนะครับ มาผิดคู่เนี้ย ผิดคู่ฟิออเรนติน่าครับ ก็โดนไปครึ่งหนึ่งครับ ไม่ชนะไม่ได้นะครับ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็จะมีอองเช่ครับที่โดนนะครับนะ แรงบุกมาชนะ สามหนึ่ง นะครับ คู่ที่เป็นกระแสแรงที่สุดของเมื่อวานเนี่ยน่าจะเป็นคู่นี้นะครับ เอฟ ซี โคโลนกับคาสลู ซึ่ง คู่เนี้ยช่างใจสุดท้ายมันแรงจนผมไม่กล้าเอาไปให้ทัศนะในกลุ่มไลน์นะครับ ก็เสมอ สี่สี่ ครับ โอ้โห ก่อนเตะเนี่ยโคโลนไหลไปถึงลูกควบเลยนะ <laughs> ลูกควบนะ คาสลูเนี่ยมันอยู่ที่สามนะครับ สุดท้าย สี่สี่ นะครับ พอเข้าสู่ในเกาโชซีรีส์บีเนี่ยมารัวๆนะครับเซเซน่าบอลที่ต่อเกินตัวก็ไล่ถล่มไป สี่สอง นะครับ ในขณะที่ยูเว่สตาเบียเนี่ยล้มจ่าฝูงเลยนะครับ ปิซ่านะครับ สตาเบียเนี่ยชนะ สองศูนย์ นะครับ แล้วก็คู่ที่ผมนำไปให้ในทัศนะกลุ่มไลน์ก็คือคู่นี้นะครับ ซามโดเรียนะครับ สามารถบุกไปเอาชนะโบเลน่าได้ สามหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวานสอง ช่วงนี้ก็มาค่อยอย่างชั่วค่อยฟื้นตัวกันนะครับ ค่อยฟื้นตัวกัน เลบันเต้นะครับเลบันเต้อัลเมเรียไม่รอดครับเลบันเต้ชนะไป สี่สอง นะครับ แล้วก็กานาดามาครับฝาแฝดนะเมื่อวานเนี่ยอัลเมเรียกับกานาดากานาดามาได้ครึ่งนะครับส่วน อัลเมเรียโดนเต็มนะครับแล้วก็เรียวโอเบโดกินเต็มนะครับเอาชนะอีบาไป หนึ่งศูนย์ เพราะฉะนั้น เมื่อวานนี้ในบอลล่อซื้อเนี่ยเข้าไปแปดเสียไปสี่นะครับ อ่ะนี่คือบทนี้ ทีนี้เรามาสรุปใน ทั้งหมดภาพรวมรวมถึงราคาด้วยราคาวันนี้ด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเมื่อวานนี้นะครับ ก็แอสตันวิลล่า นำก่อนนะนำ สองหนึ่ง สุดท้ายแล้วเนี่ย มาโดนทีเด็ดอิปสวิตทาวน์ตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองนะครับ ในขณะที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตุ้มเป๊ะครับไม่มีข้ออ้างใดๆแล้วแหละผมว่าน่าจะปลดโดยสุจริตแล้ว <laughs> เออปลดโดยสุจริตแล้วไม่ใช่เพราะ อะไรทั้งสิ้นทั้งมวลแล้วแหละนะครับแมนยูครับแพ้ต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปศูนย์ประตูต่อสามครับ แมตช์นี้ก็กัปตันทีมครับบรูโน่เฟอร์นันเดสโดนใบแดงด้วยนะครับ ในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ อินซีแดงดำไอแทร็กแฟรงก์เฟิร์ตครับบุกไปถล่มโฮสไตน์คิวสี่ประตูต่อสองนะครับ ในขณะที่เจ้านกนางนวลเวเดอร์เบรเมนครับบุกไปชนะนะครับฮอฟเฟนไฮม์ สี่สาม เมื่อวานนี้บุนเดสลีกาสกอร์สูงนี่มาแบบสบายๆไม่เฉพาะบุนเดสลีกาหรอกตั้งแต่พรีเมียร์แล้วนะครับ คือถ้ายิงสามลูกขึ้นไปเนี่ยผมว่าก็น่าจะได้แล้วแหละบอลสกอร์สูงนะครับ เมื่อวานบอลออกสูงเยอะนะ ในเกาโชซิลาอิตาลีนะครับลาซิโอก็บุกไปชนะโตริโนสามประตูต่อสองนะครับ เอ เอส โรม่าพลิกกลับมาได้ครับผมนึกว่าไม่รอดแล้วครับโดนนำก่อนครับสุดท้าย โรม่ามายิงสองลูกแซงเอาชนะเวเนเซียไป สองหนึ่ง นะครับแต่ก็ต้องโดนครึ่งแต่ก็ดีใจแล้วนะถ้าเพื่อนๆที่อยู่โรม่าโดนแค่ครึ่งเดียวนะครับ โคโม่นะครับเอาชนะเวโรนาไปสามประตูต่อสองนะครับ ฟิออเรนติน่าบุกไปทำได้แค่เสมอกับเอมโปลี ศูนย์ศูนย์ แล้วก็นาโปลีครับค่อยๆมาแล้วครับก็เมื่อคืนก็เอาชนะมอนซ่าไปได้ สองศูนย์ นะครับ ในลาลิก้าสเปนนะครับเซลตาบิโก้ก็เสมอกิโรนาไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ แอตบินเบาครับเสมอเซบีย่า หนึ่งหนึ่ง เรียวเบติสเฉือนเอาชนะเจ้านกแก้วเอสปันยอนไป หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็บิ๊กแมตช์กรุงมาดริดเนี่ยก็เสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแอตมาดริดเสมอกับเรอัลมาดริด หนึ่งหนึ่ง นะครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ แหมโอลิมปิกลียงเนี่ย ดึงแล้วดึงอีกสุดท้ายก็เอาชนะได้จริงๆครับโอลิมปิกลียงบุกไปชนะตูลูส สองหนึ่ง นะครับ น้องเสมอแซงเอเตียน สองสอง แลงบุกไปชนะอองเช่ สามหนึ่ง นะครับแล้วก็โอลิมปิกมาร์เซย์พังภาพครับบุกไปแพ้สตาร์บุก ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับหงขาวสวอนซีครับนำก่อนแต่สุดท้ายแล้วก็รักษาสกอร์ไว้ไม่ได้ครับก็ เสมอกับบริสตอลซิตี้ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ในฮอลแลนด์เอเรดิวิซีนะครับสโวเล่นะครับเฉือนเอาชนะอัลเมเรซิตี้ หนึ่งศูนย์ เอฟ ซี ทเวนเต้เอาชนะ เอ็น เอ ซี เบด้าได้แค่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับต่อเขาแบบสองลูกลูกครึ่งควบสองนะครับเฉือนได้เท่านั้นนะครับ โกอเฮทิเกิลนะครับบุกไปชนะโกดิงเก้น หนึ่งศูนย์ อาแจ็คอาร์มสเตอร์ดัมครับโอ้โหมาจริงๆครับบุกไปเอาชนะ อาร์ เค ซี วาย สองศูนย์ นะครับ เอ แซด อักมานะครับต่อเขาเป็นลูกเลยสุดท้ายแพ้คาลังครับแพ้ต่ออูเทคไป หนึ่งประตูต่อสองนะครับ โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับ ฟามาริคาเสมอกับนาซิอองนาว ศูนย์ศูนย์ เนี่ยเห็นไหมไอปอร์โต้กับไอเบนฟิก้านี่พอเราไม่ไปแตะไม่ไปข้องเกี่ยวมันนี่มันไล่ถล่มแหลกเลยครับ เมื่อคืนนี้ปอร์โต้นะครับถล่มอลัวก้าไป สี่ศูนย์ นะครับ ซันตาคาร่าก็เอาชนะบาวิสต้า หนึ่งศูนย์ บราก้าไล่ถล่มลีโอฮาร์ฟ สี่ศูนย์ นะครับโอ้โหบอลโปรตุเกสเมื่อคืนต้องเรียกว่าบอลต่อแพงเนี่ย ก็มานะอืมก็มา สกอตแลนด์พรีเมียร์นะครับกาลาสโกเรนเจอร์นะครับเฉือนเอาชนะฮิเบเนียนไป หนึ่งศูนย์ นะครับ ฮอลแลนด์ดิวิชั่นสองนะครับเดอะกราฟคัพนะครับ เอาชนะวิเทสไป สามหนึ่ง แล้วก็เอมเมนนะครับบุกไปชนะคัมบู สามหนึ่ง สกอร์เดียวกันนะครับ ในบุนเดสลีกาสองเยอรมันครับคู่ที่ตายกันทุกสำนัก <laughs> นั่นก็คือคู่ระหว่างแพะบ้าโคโลนเจอกับคาสลูนะครับ โคโลนเนี่ยอยู่ถึงอันดับสิบคาสลูอยู่ถึงอันดับสามนะปรากฏว่าโคโลนเนี่ยไล่ต่อตั้งแต่ราคาครึ่งควบ ไปจบที่ลูกควบเลยนะสุดท้ายแล้วครับเสมอ สี่สี่ เหลือเชื่อครับคู่นี้ต้องบอกว่าตอนตอนเปิดมาเนี่ย โคโลนนำ สามศูนย์ เลยนะ เกมยังยังอยู่กลางๆครึ่งแรกอยู่เลยอะโคโลนนำ สามศูนย์ ใครก็ว่าโอ้โหเป็นไปดั่งราคาที่มันออกเลย แล้วก็ไอคาสลูเนี่ยกลับมายิงสองเม็ดเป็น สองสาม นะครับ โคโลนหนีอีกเป็น สี่สอง ก็โอ้โหดูแล้วยังไงโคโลนก็ต้องมาครับไม่มานี่ก็ น่าจะโดนแค่ครึ่งอ่ะเออใช่ไหมแต่สุดท้ายเนี่ยมันจบ สี่สี่ ครับน่าจะเฉยเลยนะ เออครึ่งหลังคาสลูไม่รู้ไปกินอะไรมามันมายิงตีเสมอ สี่สี่ ครับ ฮันโนเวอร์นะครับเอาชนะเนิร์นแบก สองศูนย์ แฮร์ธ่าเบอร์ลินก็แพ้ต่อเอเวอร์เบิร์กไปถึงหนึ่งประตูต่อสี่นะครับ ในเกาโชซิลิบีซิลิบีนะซิลิเอไปละเกาโชซิลิบีอิตาลีนะครับ ปิซ่าก็เรียบร้อยครับโดนยูเวสตาเบียสอยไป สองศูนย์ เซเซนาถล่มมันโตวา สี่สอง ซามโดเรียบุกไปเอาชนะโมเนด้า สามหนึ่ง ซาแลดิตาน่าเสมอกับคาตันซาโล ศูนย์ศูนย์ นะครับ ในเซกุนดาสเปนนะครับนะก็ เมื่อคืนนี้เลบันเต้เอาชนะอัลเมเรียไป สี่ประตูต่อสอง บูโกสนะครับก็เสมอกับกรานาดาสองประตูต่อสอง คาสเตลลอนเอาชนะเตเนริเฟ่ สองหนึ่ง เรียวโอเบโดเอาชนะอีบาไป หนึ่งศูนย์ คอร์โดบาเอาชนะเลสซิ่งเดเฟอรัล สามหนึ่ง นะครับ นี่ก็คือผลทั้งหมดนะครับของเมื่อวานนี้นะครับ ทีนี้มาถึงราคาล่าสุดนะครับก่อนเที่ยงวันนี้นะครับในศึก ค่ำคืนวันนี้นะครับก็ยังมีบอลใหญ่ๆหลงเหลืออยู่นะครับ เราไปเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษตีสองนะครับ บอร์นมัธนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อนักบุญเซาท์แฮมป์ตันผู้มายวนมามาเยือนนะไม่ใช่มายวนยีนะครับ <laughs> เซาท์แฮมป์ตันผู้มายวนมายี <laughs> บอร์นมัธนะครับเป็นต่อเซาท์แฮมป์ตันผู้มาเยือนนะครับหนึ่งลูกนะครับ ในเกาโชซิลิเออิตาลีนะครับตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับปาม่าเล่นในบ้านเป็นต่อบวยกายาลี่ครึ่งลูกนะครับอันนี้ก็แปลกนะ ราคาตั้งต้นมาหน้าปอก็ก็ไหลไปครึ่งลูกแหละแต่ว่าก็ยังเป็นราคาที่มัน น่ากลัวนะ ลาลิก้าสเปนตีสองนะครับ บียาริวเรือดำน้ำครับวันนี้เล่นในบ้าน เจอบวยอีกแล้วครับเจอบวยลาสพามัดนะครับ เป็นต่อราคาลูกควบนะครับโอ้โหบวยมาเยือน แทบจะบวยสามตัวเลยสี่ตัวเลยนะครับยังมี โปรตุเกสอีกเนี่ยมีแต่ทีมท้ายๆนะเล่นเป็นทีมเยือนวันนี้ โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับตีสองสิบห้านะครับ เอ วี เอส เล่นในบ้านเป็นต่อฟาเลนเซ่ครึ่งลูกนะครับ ในสวีเดนออลสเวคานนะครับคู่หกทุ่มบอมมาปอสคาน่านะครับเล่นในบ้านเป็นต่อวัสเทลัสปอปานะครับหกทุ่มสิบนาที โกเทนเบิร์กกับ จี เอ ไอ เอส นะครับราคาเสมอ อิสราเอลพรีเมียร์ลีกครับมีสองคู่หกทุ่มพร้อมกันนะครับ มัคคาบี้เนทันยาครับบุกไปต่อ เบนายซักนินนะครับปอปาแล้วก็ ฮาโปเฮลฮาเดล่านะครับเจอกับ แอสดอดราคาเสมอนะครับ ไอซ์แลนด์พรีเมียร์ตีสองสิบห้านาทีนะครับเซนจานานเล่นในบ้านเป็นต่ออักลาเนตครึ่งลูก เกาโชซิลิบีอิตาลีนะครับหกทุ่มครึ่งนะครับซุตติโลอัลโต้นะครับกับปาเลโมราคาเสมอ แล้วก็ตีหนึ่งครึ่งนะครับเบชชากับเคลโมเนเซ่ราคาเสมอนะครับ เซกุนด้าสเปนตีหนึ่งครึ่งนะครับ รองจากฝูงลาซิ่งซันตาแดนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อบวยอีกแล้วนะครับคาทาเกน่าลูกหนึ่งครับอ่าราคาแปลกอีกแล้วนะ ต่อแบบไม่ขาดเนี่ยลีกเดอร์ฝรั่งเศสนะครับตีหนึ่งสี่สิบห้า แกงกองเล่นในบ้านเป็นต่อกองนะครับปอปานะครับ เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับมีหกทุ่มนะครับนอตเจนแลนด์เจอกับบอนบี้ราคาเสมอ ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับตีหนึ่งสี่สิบห้าจ่าฝูงเชลบอลเอาอีกแล้วครับไอเชลบอลเนี่ยประจำเลยนะดูวันนี้นะ แปลกอีกแล้วแล้วแปลกเมื่อไหร่แพ้ทุกทีนะครับดูวันนี้นะ เชลบอลครับเล่นในบ้านเจอกับเซนต์แพทริกเนี่ยราคาเสมอนะครับ ฟินแลนด์ไวคาลีกาสี่ทุ่มอินเตอร์ตูคูครับเล่นในบ้านเป็นต่อลาติครึ่งควบลูก ตุรกีซุปเปอร์ลีกหกทุ่มนะครับเบซิกตัสครับจะบุกไปต่อเคซิลิสปอร์หนึ่งลูกนะครับ โรมาเนียซุปเปอร์ลีกตีหนึ่งนะครับ ซี เอส คาอิโอวาครับเล่นในบ้านเป็นต่อยูนิเลียลูกครึ่งเลยนะครับ โคเอเชียดิวิชั่นหนึ่งนะครับสี่ทุ่มครึ่ง สลาเวนเบลูโป เจอกับกอริก้าครับราคาเสมอ โปแลนด์ดิวิชั่นหนึ่งหกทุ่มนะครับ คาโคเวียคาคอฟนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อสตอเมียเลชครึ่งลูกนะครับ กรีซซุปเปอร์ลีกหกทุ่มนะครับลาเมียนะครับ เล่นในบ้านเป็นต่อพานเซไลกอสปอปาเนาะ ก็มีบอลแปลกๆเยอะแต่ว่าก็ เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับ ฮอลแลนด์ดิวิชั่นสองนะครับ ตีหนึ่งพร้อมกันทั้งสองคู่นะครับ พี เอส วี เยาวชนนะครับเจอกับเฮลมอนสปอร์ตราคาเสมอนะครับ อาแจก เยาวชนนะครับเล่นในบ้านเจอกับดอเดตนะครับราคาเสมอ โปรตุเกสดิวิชั่นสอง หกทุ่มนะครับ วิเซล่า เล่นในบ้านเป็นต่อมาฟลานะครับครึ่งลูก แล้วก็ปิดท้ายด้วยสวีเดนซูเปอร์เลเทนเตะพร้อมกันหกทุ่มนะครับ ออสเตอร์เล่นในบ้านเป็นต่ออัตซิเทนนะครับลูกควบลูกครึ่ง แล้วก็ออสเตอร์ซุนเล่นในบ้านเป็นต่อออกเดวอตนะครับปอปานะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่า บอลน้อยนะครับบอลน้อยแต่ก็ <coughs> แฝงด้วยคุณภาพหลายคู่นะครับเพราะว่ามันยังมีบอลใหญ่ๆ แอบๆมานะไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์คู่หนึ่งเกาโชคู่หนึ่งลาลิก้าคู่หนึ่ง อ่ามีสวีเดนออสเวคานก็สองคู่นะครับเห็นไหมอย่างนี้ก็พอได้ ได้วิเคราะห์แหละนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับก็ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ รบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับคอมเมนต์มาคุยกันก็ได้นะครับส่วนท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนกันนะครับ ก็สามารถแอดไลน์นะครับมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ ที ดี อี ดี นะครับ เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับนะประมาณนี้ก็ทั้งข้อมูลแล้วก็ทัศนะก็จะส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านนะครับ ก็ พักผ่อนตามอัธยาศัยเดี๋ยวไว้เจอกันในรอบเย็นครับช่วงนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ